เป็นปรมาจารย์ด้านการถือป่า เป็นอัจฉริยะด้านการถือตัว เป็นผู้ชำนาญการด้านความสัว เป็นพันโรงเก็บกวาดหัวใจที่เป็นแป้ว ชีวิตมันบ่แม่นละครเด้ตอนจบสิได้ happy ending ทุกเรื่องทุกตอนไป ชีวิตจริงมีทั้งน้ำ
สวัสดีครับผมวันนี้พ้อกันอีกแล้ว วันนี้ผมสิมาสอนเพลงอ่าศาสตราจารย์ความเจ็บนะครับของกอล์ฟ สุทธิพงษ์สิสอนแบบเก่าครับแบบละเอียดแบบช้าๆเป็นชุดเป็นชุดไปไปไปเบิ่งกันเลย ชุดแรกก็จะเล่นแบบนี้ครับ ช้าๆอีกรอบครับ เริ่มจากสายสามครับช่องที่สิบครับ มาสไลด์มาสิบสอง สายสองช่องสิบ มาสิบสาม สิบสอง ขึ้นสายสามช่องสิบสอง ช่องสิบสายสอง สไลด์มาสิบสามสายสอง ฟังช้าๆอีกรอบครับ ชุดที่สองก็จะเล่นแบบนี้ครับ ฟังช้าๆอีกรอบครับ เริ่มจากสายสองช่องที่สิบครับ แฮมเมอร์ออนครับช่องสิบช่องสิบสามครับ ลงสายหนึ่งช่องสิบ สิบสามสายหนึ่ง กลับมา ขึ้นสิบขึ้นช่องสิบสาม ประมาณนี้นะครับ ชุดที่สามก็จะเล่นแบบนี้ครับ ช้าๆอีกรอบครับ ชุดที่สี่หรือว่าชุดที่ท้ายก็เล่นแบบนี้ครับ สั้นๆครับ ประมาณนี้ครับสายสามครับ สองที่สิบมาสิบสอง ลงสองสิบสายสอง สิบสิบเอ็ดสิบสามประมาณนี้ครับ โอเคครับคลิปนี้ผมก็มีซ้ำนี้ครับถ้าบ่เข้าใจจังไดถ้าสอนบ่เข้าใจรู้เรื่องจังไดก็ต้องขออภัยไว้ที่นี้นะครับผม คลิปนี้มีซ้ำนี้ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับมื้อนี้สวัสดีครับ